Distribution Center คือหับของ Organize บริษัทต่างๆในเกมที่เป็นเจ้าของ สถานที่นี้จะทำการจำหน่ายสินค้าที่บริษัทนั้นผลิตขึ้นมา ดี ซี จะมีพื้นที่กว้างขวางมาก มีกิจกรรมมากมายให้เราได้ทำ เราสามารถเข้ามาในตึกเหล่านี้และทำภารกิจที่รับมาได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งใจสร้างความสัมพันธ์แบบใดกับองค์กรที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ที่นี่จะมีภารกิจมากมายให้เราได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าขององค์กร หรืออาจจะไปรับภารกิจจากองค์กรอื่น แล้วลอบเข้าไปสังหาร วี ไอ พี ที่อยู่ในตึกก็สามารถทำได้ หรืออาจจะรับงานไปถล่มตึกขององค์กรนั้นก็สามารถทำได้เช่นกัน กิจกรรมที่เกิดขึ้นในตึกนั้นเราสามารถทำได้พร้อมกันได้หลายงาน โดยไม่ต้องรอให้ภารกิจส่วนใดส่วนหนึ่งเสร็จก่อน Distribution Center นะครับ จะมีหลากหลายที่กระจายอยู่ทั่วสแตนตัน และมีหลายองค์กรที่ครอบครองอาคารเหล่านี้อยู่ ตึกเหล่านี้จะมีทางเข้าหลายทาง เช่น ประตูปกติ จากทาง Landing Pad จากทาง Hangar และช่องทางลับต่างๆ ภายในนะครับจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายส่วน เช่น ล็อบบี้ ห้อง วี ไอ พี ห้องครัว ห้องพักผ่อนของพนักงาน ห้องกินข้าว และห้องของแผนกบำรุงอาคาร ส่วนสำคัญของอาคารนะครับ ที่เราจะใช้ทำภารกิจส่วนใหญ่นั้นก็คือ ชั้นโกดังสินค้าครับ ที่ชั้นนี้จะแบ่งออกเป็นหลายโซน เช่นโซนร้านค้า โซนรักษาความปลอดภัย และโซนโกดังสินค้า พื้นที่ของโกดังสินค้านะครับ จะมีช่องทางเล็กๆ แยกออกไปอีกเป็นเส้นทางสำหรับฝ่ายบำรุงอาคารครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะมีทางลงไปชั้นใต้ดินได้ด้วย ทีมงานตั้งใจให้ตึก ดี ซี เหล่านี้เป็นจุดศูนย์รวมผู้เล่นหลากหลายประเภทที่มีอยู่ใน Star Citizen โดยทุกกลุ่มสามารถแสดงออกถึงตัวตนของตัวเองได้ณที่แห่งนี้ เช่นคุณอาจจะได้รับภารกิจให้มาปกป้องอาคารเหล่านี้จากภัยคุกคามแบบต่างๆ และในทางกลับกันครับ เราอาจจะได้รับภารกิจให้ไปทำการบุกโจมตี ลอบสังหาร ชิงสินค้า จากอาคารเหล่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน การบุกโจมตีอาคารเหล่านี้เราสามารถทำได้ทุกแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับยานบินทิ้งระเบิด หรือการเอารถถังเข้าไปโจมตีเป้าหมายก็สามารถทำได้ ผู้เล่นบางคนที่ไม่นิยมความรุนแรงนะครับ ก็สามารถรับภารกิจ Cargo Hauling หรือจะทำ trade run แบบเดิมก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ กล่องสินค้าที่อยู่ในอาคารเหล่านี้ จะเน้นใช้การขนส่งแบบ manual ครับ การขนส่งสินค้าภายในอาคาร เช่นจากโกดังไปยังลานจอด ก็จะมีรถเข็น hover สำหรับขนกล่องสินค้าให้เราได้ใช้งาน และยังมี Freight Elevator Lift นะครับสำหรับขนส่งสินค้าให้กับเราอีกด้วยสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารจะแบ่งออกเป็นหลายระดับ หากเจ้าของอาคารนั้นเป็นบริษัทใหญ่และเน้นเรื่องของการทหาร ผลิตอาวุธ หรืออุปกรณ์สำหรับทหาร อาคารนั้นก็จะมีกองกำลังขนาดใหญ่ติดอาวุธหนักคอยคุ้มกันอยู่ แถมยังมีป้อมปืนคอยยิงใส่ยานที่ไม่เป็นมิตรอีกด้วย ดังนั้นหากเราได้รับภารกิจสังหาร วี ไอ พี หรือลักลอบขโมยสินค้า เราอาจจะต้องใช้วิธีลอบเข้าไปในอาคารเพื่อทำภารกิจ มันจะเป็นการลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นออกไป หากเราต้องไปทำภารกิจในตึกที่มีการรักษาความปลอดภัยสูง สำหรับผู้เล่นที่ไม่มีภารกิจที่ตึกเหล่านี้ แต่อยากมาที่อาคารเหล่านี้นะครับ ก็สามารถทำได้ตลอดเวลา แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ็น พี ซี ที่นั่นจะต้อนรับเราหรือไม่ ในส่วนของ Reputation ค่าชื่อเสียงของเรากับองค์กรนั้น หากเราทำงานทำภารกิจให้กับองค์กรนั้น เราก็จะได้รับค่าชื่อเสียงและผลตอบแทน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เราจะเป็นพันธมิตรกับองค์กรนี้ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในตึกนี้ก็จะไม่มองเราเป็นศัตรูหรือคนแปลกหน้า ในทางกลับกันครับ ถ้าเราทำงานให้กับองค์กรอื่น ที่เป็นศัตรูกับองค์กรนี้ เอ็น พี ซี ในตึกนั้นจะมองเราเป็นศัตรู ซึ่งก็จะมีการตอบสนองแตกต่างกัน ตั้งแต่มองหน้าเราแปลกๆ ไปจนถึงไล่ยิงเราเลยก็มี และเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับค่า Reputation จะเป็นตัวกำหนดให้เราเข้าไปในแต่ละโซนได้อีกด้วยนะครับ เช่น ถ้าเรายังไม่ถึงระดับหนึ่ง เราจะไม่สามารถเข้าไปในโซน วี ไอ พี หรือเราอาจจะไม่สามารถเข้าไปในโซนรักษาความปลอดภัยได้ Distribution Center ที่จะมาใน patch สามจุดสองสาม นี้ยังเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ยังคงต้องมีการพัฒนาและเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปอีกมากมายนะครับ แต่ทีมงานก็หวังว่าการมาของ Distribution Center ใน patch สามจุดสองสาม นี้จะเพียงพอที่สามารถสร้างคอนเทนต์ต่างๆมากมายให้กับผู้เล่นได้ครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ